เสียบครับผม หลังจากเฮาสับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทำการปรุงแล้วครับผม
เปิดชูรสครับ
นี่ผงนัว
เปิดท่อนะครับ
โอ้ย <laughs> หมดห่อเลยว่ะนี่ครับเชฟเฮาครับกำลังคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวมาฮู้กันนะครับ พี่น้องติดตามไปเรื่อยๆเนี่ย เครื่องปรุงอยู่ครับใส่บักพริกแล้วครับนี่โอ้ยบักเผ็ดบักเผ็ดนี่ใส่พริกลงไปครับใส่พริกลงไปแล้ว ต่อไปยังครับ
น้ำปลาจังน้อยเนาะ
มาน้ำปลา นี่ครับ ใส่น้ำปลาไปด้วย นิดนึงครับ สูตรว่าตายตัวเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่มือมือหนักมือเบาแซ่บบ่แซ่บก็เดี๋ยวรู้กันนะครับเคล้าให้เข้ากันครับผมใส่เลือดครับผมขั้นตอนต่อมาใส่เลือดแล้วครับปุ้ยสีสันเนาะพี่น้องเนาะน้ำลายเริ่มไหลแล้วครับตอนนี้
เป็นตะย่านเลย
มีกระดาษทิชชู่นี่ครับผมใส่เลือดเรียบร้อยครับโอ้แดงแจ๋เลยพี่น้องเด้อนี่ดูว่าต่อไปใส่หยังต่อครับ
ใส่ดีครับ
ใส่ดีครับผม
นี่บอกพ่อแม่ได้หรอ
นี่ครับใส่ดีลงไปครับดีขวดครับพี่น้อง
ใส่คุยกันครับ
นี่ได้ขาอ่อนมานำครับโอ้ย
โอ้ยหน่วยไหมหน่วยหัวใหญ่
ได้ขาอ่อนมานำเด้อพี่น้องเด้อทางนู่นก็ต้มกันโอ้เดือดบุกๆแล้วครับเดี๋ยวคอยติดตามเดี๋ยวเบิ้งนี่ไปก่อนครับกำลังคนครับเมนูเด็ดมื้อนี้ทั้งต้มทั้งก้อยครับเขาควาแล้วพี่น้องบัดนี้เนี่ยปูเต็มซ้อนนะครับใส่ข้าวคั่วลงไปเอา
อืม
มักหลายใส่หลายครับ
อืมใส่น้อย
<coughs> เชฟเฮานี่แน่นอนอยู่แล้วครับแซ่บแท้แน่นอนใส่ผักครับต่อไปครับ
โอ้ย
นี่
บอมันเฮ็ดเฮ็ดไรบุ๊บก็ถอดไหมไปร้านเก่าเก่าเออ
นี่ครับ
ขนาดงานเลย
ใส่ผักครับผม
ขอบมันแตกไง
เป็นตาแซ่บแล้วบัดนี้มีสีสันขึ้นมาหน่อยนึงแล้วครับ
ยางมันนั่นก็บ่บ่ออก
เนี่ยโอ้ยคนเมืองครับบ่พอกับใส่อีกนะครับเนาะ
โอ้ได้เวลาเปลี่ยนแล้ว
โอ้นี่ครับบรรยากาศเซฟของเฮาครับกินก้อยน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง
อืม
โอ้ยคุณน่ะเต็มถ้วยเลยโอ้
หอมหอมหอม
หอมแท้แน่นอน
หอมหอมครับหอม
ทางนี้เด้ดูต้มเนี่ยเป็นไงครับมาดโถ เดือดบุกๆเลย ต้มก็เริ่มได้การ นี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยว
แล้วแล้ววันนี้
กินครับเนี่ย ชิมดูลองชิมดู จะซาแล้วชิมคำใหญ่ๆนี่ชิมไหม โอ้หน่อยโว้ เอา อึ๊บ อู้
อืม
แซ่บ
แม่นครับ
โอเคครับผม
อืม
ติดตามติดตาม
ลำลำ
เดี๋ยวมีอีกครับยังบ่ทันแล้ว